สวัสดีครับช่อง MotoGame-THAI นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Honda Moove นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ เลิกผลิตไปตั้งตั้งนานแล้วแหละ น่าจะ สองสาม ปี ประมาณนี้นะ ผมครับมาดูข้างบนก่อนเลย ข้างบนก็จะเป็นมีชิลให้นะครับ สามารถน่าจะแปลงได้นะ ถ้าเราแปลง แต่ว่าตัวแต่งไม่น่าจะมีนะครับ มาดูตรงด้านหน้าต่อนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหลอดไส้ธรรมดา ก็ไม่ได้ตัว แอล อี ดี เลยนะครับ แต่เพราะว่ามัน ตัวใหม่ก็ไม่มีผลิตแล้ว ถ้ามีผลิตตัวใหม่ผมว่าน่าจะ อาจจะปรับปรับปรุงทรงเดิมอาจจะเป็นโฉม แอล อี ดี ก็ได้นะครับ แต่ตัวใหม่นี่ไม่มีแล้วครับ คือตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว บังโคลนหน้าใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย มาดูตรง ระบบเบรกข้างหน้านะครับ ดิส pot เดียวนะครับ ดิสหน้าเป็นของนิชิน จานดิสค่อนข้างเล็กพอสมควรเลย นะครับ ยางหน้านี่คือยางเดิมจากศูนย์นะ ข้างหน้าก็จะเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับ ล้อสีลวดนี่คือตัวธรรมดา มาดูยางหลังนะครับ ยางหลังนี่ก็จะเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ ล้อซีลวดเหมือนกันนะครับ ข้างในนี่น่าจะใส่ยางในนะ ผมว่าน่าจะนะ ยางเดิมจากศูนย์เนี่ย แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เบรกนี่คือเป็นระบบคอมไบเบรกนะครับ มันจะช่วย เอ่อเมื่อเรากำหลังอะเบรกหลังปุ๊บเบรกข้างซ้าย เบรกหน้าก็จะช่วยเบรกระดับหนึ่งนะครับ มาดูด้านข้างดีกว่านะครับ ด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็นพับเท้านะครับ พับเท้าที่แบบว่าอาจจะเขี่ยได้ยากนิดนึงนะครับ ค่อนข้างอาจจะลื่นนะครับ เราต้องใช้มืออย่างเงี้ยเอาลงนะครับ แบบว่าเวลาเราจะจะเก็บอะไรอย่างเงี้ยใช้มือน่าจะง่ายกว่านะ แต่เวลาเอาเท้าเขี่ยลงอ่ะมันจะลำบากนิดนึง นะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นมีกรองอากาศให้นะครับ แกะได้ง่ายหน่อย แล้วก็จะมี ชุดข้างสายพานก็คือ ระบบ สายพานเนี่ยก็จะมีขาสตาร์ทมาให้นะครับ แก้ฉุกเฉิน แก้แบต แบตเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราก็ใช้ขาสตาร์ทได้เลย ขาสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ ที่เปลี่ยนแบตนะครับ อยู่ตรงนี้เลยใต้เท้านะครับ เปลี่ยนได้ง่าย ด้านข้าง ฝั่งท่อนะครับ เป็นตัว ไม่ใช่ตัวหม้อน้ำนะครับ เป็นตัวระบายลมธรรมดานะครับ นี่ ท่อท่อก็ Honda Moove ก็ เล็กน่ารักน่ารักนะครับ ไฟท้ายมาดูไฟท้ายดีกว่า ไฟท้ายนี่คือจะเป็นแบบ อืม เป็นหลอดไส้ธรรมดานะ อืม เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อน นะครับ กุญแจเนี่ยไม่ใช่กุญแจ keyless นะครับ เป็นกุญแจธรรมดา อืม นี่ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับอ๋อมีตัวล็อกให้นะครับ นี่ผมจะล็อกให้ดู นะครับเราก็เปิด off นี่ใช้กุญแจเนี้ยเบ้า เสียบเข้าไปแล้วก็คลายออกมานะครับ นี่ตอนนี้ off อยู่นะครับ ถ้าบีบมาตรงกลางปุ๊บ มันจะเปิดใต้เบาะได้นะครับ มัน นี่ ใต้เบาะใส่หมวกได้ครึ่งใบเต็มใบนะครับ เต็มใบนี่อาจจะได้แค่บางใบนะ ต้องหมวกเล็กๆอะเต็มใบ แต่ถ้าหมวกครึ่งใบใส่ได้เลยนะครับ ถังน้ำมัน สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับ ก็ ผมได้ ลองแล้วแหละ เติมเต็มถังนี่ก็แก๊สเก้าห้าหรือ แก๊สเก้าหนึ่งก็ได้นะครับ ยังไม่ได้ลอง test เลยว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ลอง test ด้วย มาดูไฟหน้านะครับ ต้องสตาร์ทรถก่อนเนาะ ไฟหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ มี แอล อี ดี นะครับ คิ้ว นะครับ เป็นเป็นคิ้วเออประมาณนี้แหละ สวยอยู่นะ ก็ได้คีเหล่ด้วย แล้วก็ไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้ายก็จะประมาณนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนอะแดดส่อง เป็นหลอด L ไม่ใช่ แอล อี ดี นะ เป็นหลอดไฟธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะ ไฟเลี้ยวหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ ไฟเลี้ยวหลัง ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหลอดธรรมดาเนาะ ต่อไปก็มาดู ตรงไหนอีก อืม ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเงียบๆอ่า อันนี้ก็จะเป็นที่ ดูชุด เรือนไมล์ละ เรือนไมล์นี่ก็รถวิ่งไปหมื่นกว่าโลนะครับ แล้วก็ มีปุ่มไฟเลี้ยวแต่แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ Driving Stop นะครับ ก็จะทำงานปกตินะครับ นี่ ต่อไปมีอะไรอีก ไม่มีแล้วเนาะรถเดิมๆนะครับ ให้ดู นะครับ เป็นคันสีดำ เดี๋ยวผมได้เวลา test รถแล้ว ว่า อารมณ์เป็นยังไงครับ feeling เป็นยังไง เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนสูงนี่ผมร้อยหกห้านะครับ ยืนประมาณนี้ผมนั่งลึกนะ ยืนขย่งนิดนึงนะครับ แต่ถ้าขยับมาหน่อยนิดนึงเป็นเต็มตูด จะยืนได้เต็มเท้านะครับ ประมาณนี้ ต่อไปของวางได้นะครับ วางโน้ตบุ๊กได้ประมาณนี้เลย อืม พร้อมเดินทางนะครับ เทสรถ นี่ ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ บอกเลยรถคันเล็กนี่คล่องมาก ไม่ผมว่าไม่ค่อยเหมาะกับการออกทริปนะแต่มันออกทริปได้ไหมออกได้ครับแต่ต้องพัก มันเนื่องจากว่าซีซีมันน้อยนะครับ รถค่อนข้างเบาเหมาะกับตัวเมืองมากไปจ่ายตลาด ขับไปทำงานขี่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะ แต่ออกทริปนี้ผมว่า มันต้องมันต้องแบบว่าพักบ่อยมากแล้วก็ ค่อนข้างรถอาจจะเหนื่อยง่ายนะครับ มันออกได้แหละแต่มันจะเหนื่อย ซีซีมันน้อยอะ อัตราเร่งดีนะครับ ช่วงออกตัวนี่คือไม่ได้ขี้เหร่นะ เห็นไหมผมชะลอความเร็วเจ็ดสิบ พอเจ็ดสิบนี้คือแบบ มันเร่งแบบว่าไปนุ่มๆไหลๆเรื่อยๆคือแบบ คือคนมือหัดใหม่อ่ะเอออย่างเงี้ยขี่แบบไปนุ่มๆเรื่อยๆคือผมว่ามันโอเคนะ สำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดขี่ออโต้อ่ะ เออรถซีซีน้อยๆอย่างเงี้ยมันผมว่าโอเคเลยแหละแล้วก็รถค่อนข้างเบานะครับ ช่วงความเร็วอัตราเร่งนี่คือแปดสิบไปเก้าสิบนี่คือแบบ มันต้องเค้นนิดนึงนะครับมันแซงรถค่อนข้างอาจจะลำบากนิดนึงอย่างเช่นช่วงขี่ถนนใหญ่อะไรเงี้ยคือเวลาเราจะเร่งแซงอาจจะแซงลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าขี่เรื่อยๆชิวๆ ผมว่าโอเคเลยนะความเร็วแปดสิบเก้าสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าเก้าสิบอาจจะช่วงทำงานอาจจะหนักไปหน่อยนิดนึงผมว่า หกสิบถึงแปดสิบนี่แหละกำลังดีนะครับ สำหรับคนขี่ที่ใจเย็น มันแซงได้แหละแต่ว่าถ้ารถขับเร็วอาจจะแซงยากครับอย่าไปแซงเลย ทิ้งระยะห่างนะครับ น้ำมันที่ผมเติมนี่คือแก๊สเก้าห้านะ มันคล่องดีอ่ะ รถคันเล็กไง แล้วก็ลองเทดูนี่ลงฝาท่อครับ นุ่มๆเลยอ่ะรถแบบ นุ่มมากอ่ะ อย่างว่ารถมัน standard นะครับรถเดิมๆ มันจะมันจะแบบยุ้ยๆนิดนึง <laughs> แล้วแต่คนชอบครับแต่ความรู้สึกว่าผมผมอะคือมันดี สำหรับคนใช้งานทั่วไปเนาะ แต่ถ้าสำหรับ ตัวผมเนี่ย ที่จะใช้งานจริงๆอะผมว่าต้องใส่โช้ค วาย เอส แล้วแหละ มันมันมันน่าจะดีกว่าสปอร์ตหน่อยนึงมันมันจะได้ไม่จุกนะเวลาลงกระแทก นี่เข้าโค้งนะครับ นุ่มๆยางเดิม แต่ว่าผมแนะนำให้เปลี่ยนยางดีกว่านะครับยางสูงอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนเป็นยางที่มันมันมีคุณภาพหน่อยนึงนะครับ Honda Moove เนี่ย มันไม่มีมือหนึ่งแล้วนะครับ แต่มือสองยังขายอยู่นะ พยายามหาซื้อใหม่ที่มันน้อยนะครับสำหรับไว้ขี่แบบขี่ไปทำงาน รถบ้านๆไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคนะมือสองยังมีขายอยู่ครับ อันนี้ตัวธรรมดาที่ผมขี่อยู่รู้สึกว่า มันมันมันคล่องดีอ่ะเออ แต่ถ้าเป็นล้อใหญ่หน่อยตัวท็อปผมว่าน่าจะแบบ ไม่ค่อยคล่องนะครับเพราะว่าช่วงการเลี้ยวซิกแซกไปมานี่อาจจะแบบ หน้ามันใหญ่กว่าหน้ายางนะครับ เพราะว่าล้อแม็กมันใหญ่ ล้อรถก็อาจจะอืดนิดนึงนะครับเพราะว่า ล้อแม็กมันเล็กลงไงมันน่าจะขอบสิบสามมั้ง ยางยางใหญ่ขึ้นหน่อยนึงอืม Riding Stop ทำงานตอนจอดไฟแดงนะครับ มันก็จะดับเครื่องให้อ่า เวลาเวลาเราไฟเขียวปุ๊บก็บิดคันเร่งได้เลยประมาณนี้นี่ แล้วก็ปิด Riding Stop นะครับเมื่อไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะ ไฟสูงก็จะอยู่ตรงนี้ปุ๊บถ้าเปิดไฟสูง นะครับ เรือนไมล์ก็ สวยนะคือดูคลาสสิกดี เดี๋ยวไปลอง test top speed กลางคืนดีกว่านะครับจะได้ ว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ถนนค่อนข้างรถเยอะนะครับ ไม่ค่อยสะดวกวิ่งต้องวิ่งตอนกลางคืน เดี๋ยวไป test ตอนกลางคืนเลยดีกว่านะครับ
Later.
เอาละครับ ตอนนี้ก็พร้อม test แล้วนะครับ ว่า ได้เท่าไหร่กันแน่ top speed นะครับของ Honda Moove นะครับ โอ้โห ได้ เก้าสิบห้า นะครับ ไม่ขยับแล้ว ยกรอบแล้ว top speed ได้ เก้าสิบห้า นะครับ ประมาณนี้แหละ ให้ดูคร่าวๆก่อนว่า Honda Moove หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เนี่ย ถือว่าวิ่งได้ เก้าสิบห้า รถเดิมๆ ถือว่าโอเคแล้วนะ เออ มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ คือเป็นรถที่แบบขี่แล้วสนุก ขี่แบบชิลๆ สบายๆ นะครับ ตอนนี้ก็ผมได้รีวิว Honda Moove ไปแล้วนะครับ ในเบื้องต้นแล้วก็ได้ได้ขี่ top speed ว่าได้เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอตัวกลับบ้านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบายครับ
Move, move. We are dance to the rhythm and the groove. Move, move. All right, I'm back to the